ผลของกรรม แบ่งโดยผลที่ได้รับ ผู้ฉลาดในเรื่องวิบากแห่งกรรม วาเสฏฐะ ก็ในหมู่มนุษย์ผู้ใดอาศัยการรักษาโคเลี้ยงชีวิตท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้นั้นเป็นชาวนาไม่ใช่พราหมณ์ วาเสฏฐะ อันหนึ่งในหมู่มนุษย์ ผู้ใดเลี้ยงชีวิตด้วยศิลปะมากอย่างท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้นั้นเป็นศิลปินไม่ใช่พราหมณ์ วาเสฏฐะ อันหนึ่งในหมู่มนุษย์ ผู้ใดอาศัยการค้าขายเลี้ยงชีวิต ท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้นั้นเป็นพ่อค้าไม่ใช่พราหมณ์ วาเสฏฐะ อันหนึ่งในหมู่มนุษย์ผู้ใดเลี้ยงชีวิตด้วยการรับใช้ผู้อื่น ท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้นั้นเป็นคนรับใช้ไม่ใช่พราหมณ์ วาเสฏฐะ อันหนึ่งในหมู่มนุษย์ ผู้ใดอาศัยของที่เขาไม่ให้เลี้ยงชีวิตท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้นี้เป็นโจรไม่ใช่พราหมณ์ วาเสฏฐะ อันหนึ่งในหมู่มนุษย์ ผู้ใดอาศัยศาสตราวุธเลี้ยงชีวิตท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้นั้นเป็นทหารไม่ใช่พวกพราหมณ์ วาเสฏฐะ อันหนึ่งในหมู่มนุษย์ ผู้ใดเลี้ยงชีวิตด้วยการงานของปุโรหิต ท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้นั้นเป็นเจ้าหน้าที่การบูชาไม่ใช่พราหมณ์ วาเสฏฐะ อันหนึ่งในหมู่มนุษย์ ผู้ใดปกครองบ้านและเมืองท่านจงรู้อย่างนี้ว่าผู้นี้เป็นพระราชาไม่ใช่พราหมณ์ และเราก็ไม่เรียกบุคคลผู้เกิดในกำเนิดไหนๆหรือเกิดจากมารดาว่าเป็นพราหมณ์ บุคคลถึงจะเรียกกันว่าท่านผู้เจริญ ผู้นั้นก็ยังเป็นผู้มีกิเลสเครื่องกังวลอยู่นั่นเอง เราเรียกบุคคลผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ผู้ไม่ยึดมั่นนั้นว่าเป็นพราหมณ์ ผู้ใดแลตัดสังโยชน์ทั้งปวงได้แล้ว ไม่สะดุ้ง เราเรียกผู้นั้นผู้ล่วงกิเลสเครื่องข้อง ไม่ประกอบด้วยสัพพกิเลสว่าเป็นพราหมณ์ บุคคลเป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดก็หามิได้ จะมิใช่พราหมณ์เพราะชาติกำเนิดก็หามิได้ บุคคลเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม ไม่เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม บุคคลเป็นชาวนาก็เพราะกรรม เป็นศิลปินก็เพราะกรรม บุคคลเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรม เป็นคนรับใช้ก็เพราะกรรม บุคคลแม้เป็นโจรก็เพราะกรรม เป็นนักรบก็เพราะกรรม บุคคลเป็นปุโรหิตก็เพราะกรรม แม้เป็นพระราชาก็เพราะกรรม บัณฑิตทั้งหลายย่อมเห็นซึ่งกรรมนั้นตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้เห็นซึ่งปฏิจจสมุปบาท เป็นผู้ฉลาดในเรื่องวิบากแห่งกรรม โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมู่สัตว์ย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นเครื่องรึงรัด เหมือนลิ่มสลักขันยึดรถที่กำลังแล่นไปอยู่ สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น